สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสพรเขตนิมิตค่ะ
ดิฉันนางสาวสุฤดี ศรีพลดวนค่ะ
และดิฉันนางสาวสุริสาคันธรค่ะ นักศึกษาระดับปริญญาตรี แผนกวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ จะพาทุกท่านมาพบกับสู่วิถีเป็นหนี้อย่างเป็นสุขค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเข้าใช้เว็บไซต์ค่ะ เราจะค้นคำว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ และเมื่อพบเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว เราจะเลือกที่ สตางค์ Story ค่ะ และกดคลิกที่ สตางค์ Story นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเข้าใช้เว็บไซต์ และเมื่อเลือก สตางค์ Story นะคะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ เราจะพบกับเรื่องการเงินสำหรับคุณค่ะ และในเรื่องการเงินสำหรับคุณก็จะมีหัวข้อของหนี้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่เรื่องของหนี้แล้วนะคะ ก็จะมีหัวข้ออีกมากมายเลยค่ะ ให้เราเข้าไปศึกษาดูนะคะ และเมื่อเลือก สตางค์ Story นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจก่อนลงนามในสัญญากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจก่อนลงนามในสัญญากันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจก่อนลงนามในสัญญากันค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนลงนามในสัญญาใดๆ รวมถึงการขอกู้เงิน ต้องอ่านทำความเข้าใจและตรวจสอบความถูกต้องของข้อความและเงื่อนไขต่างๆ เช่น วัตถุประสงค์ในการกู้เงินตรงตามที่ขอกู้ ระยะเวลาที่ให้กู้เงิน กำหนดวันชำระเงิน และความถี่ในการชำระเงิน จำนวนเงินทั้งที่เป็นตัวเลขและตัวอักษรถูกต้องตรงกัน อัตราดอกเบี้ยที่เรียกเก็บเป็นแบบคงที่หรือลอยตัว หากเป็นแบบลอยตัว ธนาคารต้องแจ้งประเภทของอัตราดอกเบี้ยอ้างอิง เช่น MRR MLR MLR บวก X% หรือ MLR ลบ X% ตารางแสดงจำนวนเงินผ่อนต่องวดที่แสดงทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ประเภทและรายละเอียดของหลักประกันในสัญญาจำนอง หลักประกันว่าตรงตามที่ระบุในสัญญาหรือไม่ เงื่อนไขการไถ่ถอนและการเปลี่ยนแปลงหลักประกัน เงื่อนไขการผิดนัดชำระหนี้ เช่น ดอกเบี้ยผิดนัด ค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้ เงื่อนไขการยึดหลักประกันเมื่อผิดนัดชำระหนี้ เงื่อนไขการชำระคืนเงินกู้ก่อนกำหนด เช่น หากอยากเอาเงินก้อนมาโปะหนี้ก่อนครบอายุเงินกู้ จะทำได้หรือไม่ และมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง รายละเอียดอื่น ๆ เช่น ค่าจดจำนองหลักประกัน ค่าประเมินราคาหลักประกัน ราคาประเมินของหลักประกัน ถ้ามีนะคะ ค่าใช้จ่ายในการทำประกันวินาศภัยต่างๆ
ใช้เงินตามวัตถุประสงค์ เราควรใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ และไม่ควรแบ่งเงินไปใช้ทำอย่างอื่น เพราะอาจทำให้ไม่มีเงินพอที่จะทำสิ่งที่ตั้งใจและมีประโยชน์กว่า รวมทั้งอาจทำให้มีรายได้ไม่พอไปชำระหนี้ตามที่ประมาณการไว้แต่เดิมด้วย ตรวจสอบความถูกต้องทุกครั้ง ตรวจสอบความถูกต้องของรายการต่างๆ เช่น การใช้จ่ายหรือการชำระหนี้ทุกครั้งที่ได้รับใบแจ้งหนี้ และใบเสร็จรับเงิน หากพบว่าไม่ถูกต้องควรรีบแจ้งเจ้าหนี้เพื่อแก้ไขโดยเร็ว และเก็บเอกสารไว้ตรวจสอบกับงวดชำระเงินถัดไปว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่ จ่ายเงินตรงเวลาและตามเงื่อนไข ควรจ่ายเงินให้ตรงเวลาและตามเงื่อนไข โดยจ่ายให้ตรงตามสัญญาภายในวันที่กำหนด และจำนวนเงินที่ระบุไว้ในสัญญา เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเบี้ยปรับเพิ่ม และรักษาประวัติเครดิตให้ดีอยู่เสมอ รวมถึงการไม่จ่ายค่างวดในจำนวนมากกว่าที่ระบุไว้ในช่วงเวลาที่สัญญา ห้ามชำระหนี้ก่อนกำหนด เพื่อไม่ให้เป็นการปฏิบัติผิดสัญญา ซึ่งอาจจดใส่ปฏิทินตั้งโต๊ะ หรือกระดาษติดไว้ในจุดที่ง่ายต่อการมองเห็น หรือใช้ระบบเตือนในโทรศัพท์มือถือก็ได้ หลีกเลี่ยงการชำระเงินแค่ขั้นต่ำ สินเชื่อบางประเภท เช่น บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ ผู้ใช้บริการสามารถชำระเงินแค่ขั้นต่ำได้ แต่รู้หรือไม่ว่าจะทำให้เราต้องเป็นหนี้ระยะเวลานาน และต้องเสียดอกเบี้ยเป็นจำนวนมากอีกด้วย ดังนั้นควรจ่ายเต็มจำนวนหากสามารถจ่ายได้ หรือจ่ายให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เราเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุด ตัวอย่างการชำระเงินขั้นต่ำ นายเอและนายบีมีวงเงินในบัตรเครดิต 75,000 บาท ใช้ซื้อของครั้งเดียวเต็มวงเงิน และไม่ซื้อเพิ่ม ถ้านายเอชำระคืนขั้นต่ำ 10% ส่วนนายบีชำระคืน 50% ของยอดหนี้ไปเรื่อยๆจนหมด ดอกเบี้ยจ่ายสะสม ยอดชำระเงินคืน และจำนวนงวด จะเปลี่ยนแปลงไปจากตัวอย่างในตาราง ขึ้นอยู่กับวันที่ทำรายการในบัตรเครดิต วันสรุปยอดบัญชี กำหนดวันชำระเงิน และจำนวนเงินชำระคืนที่ 10% หรือขั้นต่ำสุดที่ผู้ออกบัตรยอมรับให้ชำระคืน
มาลองเปรียบเทียบกันระหว่างนายเอที่ชำระเงินคืนน้อย กับนายบีที่ชำระเงินคืนมาก จะพบว่าเอต้องจ่ายดอกเบี้ยถึง 14,393 บาท และใช้เวลาถึง 43 งวด กว่าจะชำระหนี้หมด ในขณะที่นายบีจ่ายดอกเบี้ยรวม 2,680 บาท ใช้เวลาชำระหนี้เพียง 10 งวด ซึ่งจะพบว่าเอเสียดอกเบี้ยมากกว่าถึง 11,713 บาท และเป็นหนี้มากกว่าถึง 33 งวด ชำระหนี้เมื่อมีเงินก้อน หากเจ้าหนี้ไม่ได้คิดเบี้ยปรับหรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ในกรณีชำระหนี้ก่อนครบกำหนดชำระ ก็ควรรีบชำระหนี้เมื่อมีเงินก้อน เพื่อลดภาระดอกเบี้ยที่จะต้องจ่าย แต่ถ้ามีการเรียกเก็บเบี้ยปรับหรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ จะต้องคำนวณเปรียบเทียบว่าคุ้มหรือไม่ ถ้าพบว่าไม่คุ้ม การจ่ายเงินตามเวลาที่กำหนดไว้ก็น่าจะดีกว่า แจ้งเจ้าหน้าที่หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล อย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว เช่น ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจทำให้เกิดการเสียประวัติเครดิตได้ เช่น ไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ให้สินเชื่อ กรณีฉุกเฉิน ไม่ได้รับใบแจ้งหนี้หรือกรณีสถาบันการเงินต้องการติดต่อเพื่อจัดทำหนังสือแนบท้ายสัญญา เพื่อปรับเพิ่มค่างวดเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้น จนอาจทำให้จำนวนเงินที่ต้องจ่ายต่องวดต้องเพิ่มขึ้น หากผู้กู้ไม่ทราบและยังผ่อนชำระค่างวดเท่าเดิม ก็อาจต้องเสียเบี้ยปรับหรืออัตราดอกเบี้ยผิดนัด ได้ไหมอ่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ